ผู้อำนวยการเขตบางขุนเทียนนะครับนายพงศักดิ์พันสว่างที่ โพเดียมด้วยครับกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านผู้อำนวยการเขตบางขุนเทียนท่านพงศักดิ์พันธ์สว่าง ดิฉันนางพิมพรสิริศักดิ์หัวหน้าฝ่ายพัฒนาชุมชนและสวัสดิการสังคม และเจ้าหน้าที่ของฝ่ายพัฒนาชุมชนและสวัสดิการสังคมขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิดอาคารพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น หลังใหม่นะคะของเขตบางขุนเทียนและเปิดการเสวนาในวันนี้ สำนักงานเขตบางขุนเทียนได้รับงบประมาณประจำปี 2500 นคร ทั้งนี้สำนักงานเขตบางขุนเทียน มีพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นที่อยู่ในความรับผิดชอบจำนวน1แห่งตั้งอยู่ณบริเวณโรงเรียนคลองพิทยาลงกรณ์ พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเขตบางขุนเทียนได้เปิดให้บริการแก่ประชาชนมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2547 เดิมตั้งอยู่บริเวณอาคารไม้ ของโรงเรียนคลองพิทยาลงกรณ์ ต่อมาในปีพ.ศ. 2553 ได้รับงบประมาณจากกรุงเทพมหานครเพื่อจัดสร้างอาคารพิพิธภัณฑ์หลังใหม่ เป็นอาคารคอนกรีต2ชั้น 2 กิจกรรมการเสวนาหัวข้อองค์ความรู้ในพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกรุงเทพมหานครเขตบางขุนเทียน โดยได้รับเกียรติจากอาจารย์อเนกนาวิกมูลผู้ทรงคุณวุฒิด้านประวัติศาสตร์และผู้ก่อตั้งบ้านพิพิธภัณฑ์ อาจารย์สุดาราสุฉายานักแต่งหนังสือประวัติศาสตร์ย่านฝั่งธนบุรี นอกจากนั้นแล้วยังได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากกรมศิลปากรคือคุณเด่นดาวศิลปานนท์ตำแหน่งภัณฑารักษ์ชำนาญการพิเศษร่วมการเสวนาในวันนี้ด้วยทำพิธีเปิดป้ายแพรอาคารพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเขตบางขุนเทียนและเปิดการเสวนาเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ขอบคุณครับ ท่านสากลม่วงสิริ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ท่านสารัตน์ม่วงสิริ ท่านสมาชิกสภาเขต ท่านประธานสภาวัฒนธรรมเขตบางขุนเทียน ผู้บริหารโรงเรียน ท่านวิทยากร คณะกรรมการชุมชน และผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติ ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเสวนาในหัวข้อองค์ความรู้ในพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกรุงเทพมหานครเขตบางขุนเทียนในวันนี้ ปัจจุบันกรุงเทพมหานครได้มีการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นในเขตต่างๆไปแล้วจำนวน 24 เขต และเขตบางขุนเทียน ก็เป็นหนึ่งใน 24 เขต ทั้งนี้แต่เดิม พิพิธ
ปุ่มกดแล้วนะครับผมจะนับถอยหลังนะครับ5 4 3 2 1ครับ ขอติดนิดหนึ่งนะครับติดนิดหนึ่งผิดพลาดทางเทคนิคบางประการนะครับ เดี๋ยวสะเก็ดข่าวมาไหมครับสะเก็ดข่าวมาไหม ดึงดูสิครับดึงสิ รู้สึก ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ ติดอะไรครับลมพัดไปติดใช่ไหม อะไรครับ ดึงตรงๆครับตรงๆครับ ครับเนื่องจากว่า สายไฟขาดนะครับไม่เตะสายไฟไม่เป็นไรนะครับป้ายแพรถือว่าเปิดแล้วนะครับการเปิดอย่างเป็นทางการของอาคารใหม่พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกรุงเทพมหานครนะครับได้ เปิดเป็นทางการเรียบร้อยแล้วครับ ครับ เดี๋ยวพระคุณเจ้านะครับ เจิมที่บริเวณหน้าประตูนะครับเข้าตัวอาคารพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับเชิญท่านผู้อำนวยการเขตนะครับท่าน อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับสมาชิกสภากรุงเทพมหานครท่าน สมาชิกสภาเขตนะครับท่านผู้นำชุมชนนะครับ ครับ ลำดับต่อไปก็คงจะเป็นการรำนะครับรำอวยพรนะครับ เมื่อ พิธีเจิม อาคารเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นการรำอวยพรนะครับ จากโรงเรียนคลองพิทยาลงกรณ์นะครับ ผมเห็นแล้วเมื่อสักครู่นี้นางรำสวยมากเลยนะครับ เห็นบอกว่าอยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับเดี๋ยวท่านดูก็แล้วกันนะครับ เราจัดอาหารว่างให้เครื่องดื่ม นิมนต์พระคุณเจ้านะครับสยันโตด้วยนะครับนิมนต์ครับ
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแก๊กฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมย จนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอ่ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอย ใจคงขาดวิวหากเธอโดนซิวเพราะมีมือดีโชว์ไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจยังนี้ไว้ก่อนแน่ดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอย เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอย เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอย
ก็สวัสดีนะคะทุกท่านนะคะ ก็คิดว่าวันนี้เนี่ยเรามาพูดนะคะส่วนใหญ่ที่มาพูดเนี่ยเป็นคนนอกซะเยอะนะคะ คนในพื้นที่เนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนสำคัญเลยที่เคยทำนา ในพื้นที่นะคะอันนี้ก็เป็นภาพเขียนที่แสดงถึงวิถีชีวิตของคนมอญในเขตท่าข้ามเนี่ยนะคะแล้วก็มีการทำนานะคะมีการทำนามาก่อน นะคะเห็นไหมคะว่าเขา สวยงามมากนะคะ
ขออนุญาตอาจารย์นะที่ว่า ทำไมถึงถ่ายวัดท่าข้ามเพราะวัดท่าข้ามนี่กับพวกผมเนี่ยไม่เคยไปทำกิจกรรมร่วมกัน
อืม อืม
หนึ่งวัดท่าข้ามเป็นวัดของมอญ
อืม
พระที่ ครับว่าสังกัดวัดท่าข้ามเนี่ยก็ขึ้นอยู่วัดบวร
อืม
ก็เราลองใช้จริงๆแล้วเนี่ยวัดอื่นๆนี่เราจะจำกันได้พวกเราเนี่ยวัดกกวัดดาววัดสิงห์จะมีงานบวชงานตายจะไปกันอยู่เรื่อยแต่วัดท่าข้ามเนี่ยพวกเราไม่ค่อยจะมีงานที่นั่น
ค่ะ อืม
แล้วศาลาการประเรียนหลังเนี่ยผมเพิ่งจะรู้วันนี้เองในเกิดมาแล้วอายุ64 ปีว่าวัดท่าข้ามมีภาพกิจกรรมเหล่านี้
ค่ะก็เนี่ยแหละ
ก็ดีฮะขอบคุณท่านอาจารย์ผมจะได้จดบันทึก
ดีค่ะเพราะว่า เราจะได้เข้าไปนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วคนท่าข้าม
เพราะว่าท่านนั่งมองเนี่ยผมคิดว่าน่าจะย้อนแสงนะฮะแล้วก็สมาธิไม่มี ตอนปิดไฟแล้วก็จะได้ดูผมมีภาพมาประมาณสัก 40-50 ภาพนะฮะเพื่อให้ดูว่า เรื่องราวเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์เนี่ยมันมีที่น่าสนใจอะไรบ้างมีทั้งเรื่องเกี่ยวกับบางขุนเทียนส่วน 4-5 คูหาที่เราทำกันตอนนี้นะซึ่งเราก็ดีพอสมควรแล้วแต่เราจะ